ฟิวส่งพี่ไปหาหมอโรงพยาบาลหน่อยพี่แน่นอกมาก
ครับนาย
แน่นมากเลย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้เลยครับนาย ช่วยนายผมด้วยครับนายผมเจ็บหน้าอกครับ
ผู้ป่วยมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกครับ
คนไข้เจ็บหน้าอกมาใช่ไหมคะ เดี๋ยวขึ้นเตียงเลยค่ะ เดี๋ยวทำ อี เค จี สิบสอง lead นะคะ อาจารย์คะมีเคสเจ็บหน้าอกมา
สวัสดีครับคนไข้เจ็บแน่นหน้าอกเนาะมีเหงื่อแตกใจสั่นไหมครับ
ใช่ครับ
มีโรคประจำตัวไหมครับ
มีความดัน
ความดันเนาะเดี๋ยวตรวจข้างร่างหัวใจหมอตรวจร่างกายนะครับ ครับ อี เค จี มี เอส ที elevate สองสาม เอ วี เอฟ นะครับ
สวัสดีครับหมอมนตรีครับ
สวัสดีครับอาจารย์มนตรีครับเอ่อมี consult case ครับผู้ชาย ห้าสิบเจ็ด ปี underlying เป็น hypertension นะครับ pain score แปด นะครับเอ่อทำ อี เค จี ไปเป็น เอส ที elevate สองสาม เอ วี เอฟ นะครับ น่าจะเป็น STEMI inferior wall ครับ
โอเค อี เค จี ดูเป็น Acute Anterior Wall เอส ที Elevate เอ็ม ไอ นะครับ เดี๋ยวฝาก code STEMI เลยนะครับ
Code STEMI ที่ห้องฉุกเฉินค่ะ Code STEMI ที่ห้องฉุกเฉินค่ะ Code STEMI ที่ห้องฉุกเฉินค่ะ
เครื่อง Biplane ดี เอส เอ นวัตกรรมเอ็กซเรย์หลอดเลือด รุ่นล่าสุด ที่ให้ภาพสามมิติ คมชัด คุณภาพสูง ช่วยให้แพทย์วินิจฉัยโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือด และสมองที่ซับซ้อนได้อย่างแม่นยำรวดเร็ว ทำให้การรักษาผู้ป่วยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
คือปัจจุบันคือนิยมทำผ่านทางหลอดเลือดที่แขนนะครับข้อดีก็คือว่าที่แขนเนี่ยก็จะมีแผลบริเวณข้อมือเนี่ยแค่รูเข็มหลังทำเนี่ยคนไข้สามารถที่จะเดินได้เลย
ดูแลผู้ป่วยที่ห้องพักฟื้น ด้วยระบบดิจิทัลที่ทันสมัย พร้อมการดูแลอย่างใส่ใจ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฟื้นฟูอย่างมีประสิทธิภาพด้วยนักกายภาพบำบัดชำนาญการด้านหัวใจ และหลอดเลือด ศูนย์หัวใจโรงพยาบาลพญาไทศรีราชา ดูแลรักษาโรคหัวใจและหลอดเลือด ทั้งการใส่สายสวน ขยายหลอดเลือด และการผ่าตัดหัวใจ โดยทีมแพทย์สวนหัวใจ และศัลยแพทย์ทรวงอกที่มีความเชี่ยวชาญ ด้วยประสบการณ์นับสิบปี ขอบคุณที่ให้โอกาสเราต่อเวลาชีวิต ในนาทีวิกฤต เพื่อคืนคนสำคัญสู่ครอบครัวของคุณ โรงพยาบาลพญาไทศรีราชา พร้อมดูแลทุกหัวใจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง